ลองย้อนภาพกลับไปไล่เรียงเลยว่าใครเป็นคนเดินทางมาถึงตอนไหนอะไรยังไงเพราะเมื่อคืนนี้ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์เวลาเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่ทนายแต่ละท่านบอกยังไงก็ต้องปฏิเสธเพราะไม่ปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะมันคดีใหญ่คนแรกที่มาถึงเลยคือคุณมีนนะฮะในความเป็นจริงมาถึงตั้งแต่ตอน6
ค่ะ
โมงเย็นหลังจากบอสมีนมาถึงแล้วคนที่มาถึงคิวที่2คือบอสแซมครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นเลยเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะมาถึง โดยไล่ๆกันมาเพราะว่าตำรวจเองเนี่ยเขาไปอ่านหมายจับนะฮะตามที่ต่างๆและหลังจากบอสแซมมาเสร็จสรรพก็จะเป็นบอสวินเดี๋ยวเราจะขึ้นไทม์ไลน์ให้ดูด้วยนะฮะเพราะมันสำคัญตรงที่ว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาไปล็อกตัวทั้งหมดมาเรียบร้อยมีตั้งแต่บอสแซม แล้วก็มีบอสเอกใช่ไหม
ค่ะ
มีบอสจอยบอสออฟบอสแลบบอสกันบอสปันบอสพอ
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือไทม์ไลน์ที่เราสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
อืม
เพราะก็มีบางคนก็ต้องยอมรับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะมาและแบบอย่างรวดเร็วเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีบอสคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบอสแม่หญิงบอสปีเตอร์บอสโซดาบอสโอม
ค่ะ
แต่เอาล่ะยังไม่ต้องจำเยอะขนาดนั้นเพราะที่ทุกคนจำได้ก็คือบอสพอบอสกันบอสแซมบอสมีนบอสสวยให้จำอีกคนหนึ่งคือบอสปันนะฮะเพราะว่าทั้งหมดนี้มันจะเกี่ยวพันกับตรงนี้ฮะเรื่องของการที่วันนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมฮะเขาจะต้องไปให้การในชั้นศาลแม้ว่าตอนนี้ศาลอาจไม่ให้ประกันตัวก็ตาม
อืม ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจไปตามหาหลักฐานเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะเขาพาพอไปค้นบริษัทวันนี้เอาตอนเช้าเลยปรากฏ DSI ครับคุณผู้ชมฮะพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำ
ค่ะ
ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบพาทางเจ้าหน้าที่บุกไปค้นสำนักงานเอาจุดที่1ก่อนคุณผู้ชมฮะจุดที่1เลยเนี่ยอยู่แถวรัชดาภิเษกรามอินทราแถวนวลจันทร์ตรงจุดนี้ก็คือบริษัท The iCon Group เนี่ยนะฮะแล้วในจุดนี้น่าสนใจการไปค้นครั้งนี้คุณผู้ชมฮะอันนี้คือสำนักงานใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยพอจะทราบกันอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะมันจะมีสำนักงานของ
ค่ะ
The Icon เนี่ยอยู่จุดนี้เห็นบอกว่าการเข้าไปค้นครั้งนี้คุณผู้ชมฮะมันมีการต้องไปหาเรื่องของข้อมูล
อืม
โดยเฉพาะข้อมูลดิจิทัลเพราะเขาทราบว่าทางเว็บไซต์เองก็ดีหรือแม้แต่ข้อมูลทางธุรกรรมต่างๆมันมีการฝากไว้ในระบบคลาวด์คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมัยนี้คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมอยู่ๆจะไปยึดเซิร์ฟเวอร์อยู่ๆจะไปยึดอะไรนะตัวบันทึกข้อมูลเขาก็ฝากไว้บนคลาวด์อีกคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องหาคนรู้รหัสว่าข้อมูลทั้งหมดอยู่ในคลาวด์เนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
ใครเป็นคนถือรหัสตัวนี้เอาไว้ล่าสุดหลังจากการค้นจุดนี้เดี๋ยวขอขึ้นเพจให้ดูหน่อยเขาไปจุดที่2คุณผู้ชมฮะจุดที่2เป็นจุดสำคัญอีกเหมือนกันเป็นจุดอยู่ที่ปทุมธานีครับคุณผู้ชมฮะจุดนี้น่าสนใจนี่ฮะเอาภาพจุดปทุมขึ้นมาเลยก็ได้ที่ปทุมเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าตรงจุดนี้คือซอยรังสิตนครนายก
ค่ะ
จุดนี้เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นเป็นของบริษัทนะครับแห่งหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนว่าในบรรดาโค้ชเขามาทำงานที่นี่แต่เขาไม่ใช่เจ้าของเพราะฉะนั้นเจ้าของตัวจริงให้ความร่วมมือกับ DSI เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นวันนี้การบุคคลทั้งหมด2จุดคุณผู้ชมฮะถามว่าได้อะไรกลับมาบ้างอย่างที่บอกเขาจะหาข้อมูลทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะในส่วนของการทำธุรกรรมเรื่องของการฝากเงิน
ค่ะ
อันนี้ตามที่เข้าใจได้หรือแม้แต่ข้อมูลรหัสสมาชิกทั้งหมด
อืม
เพราะทั้งหมดนี้มันจะต้องถูกเก็บเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็คลาวด์นะฮะว่าฐานธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปยึดมาจากทั้งสองตึกก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด 6 เครื่องโดยพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจากการตรวจสอบครั้งนี้ The Icon ได้เข้ามาเช่าพื้นที่แต่เขาจัดเก็บข้อมูลดิจิทัลไว้บนคลาวด์เท่านั้นขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนี้เมื่อตำรวจยึดสิ่งของไปได้จะต้องไป backup ข้อมูลซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมฮะรวมทั้งยังยืนยันด้วยว่า ทั้งหมดนี้ในส่วนของทาง DSI ไม่มีเทวดาเพราะหลายคนเป็นห่วงก่อนหน้านี้มีบางคนที่อ้างว่าเหมือนกับพอเขาอ้างว่าต้องจ่ายเครื่องเซ่นให้กับเทวดาคนก็เลยมองว่าอ้าวแล้ว DSI มีเทวดาไหมยืนยันว่าไม่มีฟังเสียงพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำหน่อยฮะ
สถานที่นี้เป็นสถานที่เช่านะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเอาเป็นสถานที่เก็บข้อมูลในคลาวด์ที่นี่เป็นที่เช่าเฉยๆครับ
มาตรวจสอบและพบข้อมูลที่เราต้องการไหม
กำลังดำเนินการให้เจ้าที่มา backup ข้อมูลอยู่ครับ
ข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ยังไงในทางคดีบ้างครับ
ส่วนหนึ่งเราอาจจะเห็นในเรื่องของโทษนะครับไม่เห็นในเรื่องของ กิจกรรมที่เกี่ยวกับบริษัทซึ่งเราคาดหมายว่าอาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสืบสวนอยู่นะครับ
มันจะมีเรื่องของเส้นเงินด้วยไหมครับ
ก็ต้องไปดูครับต้องไปดูข้างใน
เพราะฉะนั้นจุดที่1แถวรามอินทราคือบริษัทถูกไหมจุดที่ 2คือปทุมส่วนจุดที่2ปทุมก็น่าสนใจคือทางด้านคุณวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับที่มาตรวจสอบด้วยก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าในส่วนของตึกที่มีการมาตรวจค้นเนี่ยคืออาคารเนี่ยมันจะแบ่งแต่ละชั้นว่าทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างเห็นบอกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยในส่วนของ4ชั้นตามแผนผังที่จะขึ้นให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะฮะชั้น1เนี่ยมันคือพื้นที่รับรอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ชั้น2เนี่ยแหละฮะคือที่เก็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเขาได้มีการยึดออกมาข้อมูลน่าสนใจก็คือการเก็บข้อมูลมันไม่ได้อยู่แค่ในเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ในระบบ Data Cloud คุณผู้ชมฮะ ซึ่งอันนี้ต้องปลดล็อกรหัสเป็นข้อมูลถึงจะดึงข้อมูลออกมาได้แต่จากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบริษัทแห่งนี้มีการขนย้ายข้อมูลบางอย่างออกไปส่วนข้อมูลที่ยังไม่ถูกขนย้ายจะมีเซิร์ฟเวอร์และ External Hard Disk ก็คือที่บันทึกข้อมูลทั้งหมดแสดงว่าวันอาทิตย์ขนอะไรอันนี้คือคำถามปริศนา
ในประสบการณ์ที่ทำคดีแชร์ลูกโซ่มาเนี่ยอย่างเช่นคดี Forex 3D คดีแชร์ Concept Series Key man สำคัญคนหนึ่งที่จะ ทำอะไรก็ได้ในระบบหลังบ้านก็คือตัวโปรแกรมเมอร์ซึ่งวันนี้ถือว่าเราก็จะทำให้เร็วที่สุดหลังจากที่เราได้เบาะแสจากผู้ให้ข้อมูลที่รู้จักการทำงานของ The iCon Group นะครับเรารีบขอหมายที่จะเข้าค้นในวันนี้ แต่อย่างที่บอกคือเจ้าตัวเนี่ยนะครับหรือบอสแลบเนี่ยได้ถูกจับกุมดำเนินคดีแล้ว แต่ก็มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่วันนี้ที่เรามาก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคนดึงข้อมูลนี้ออกมา เชื่อว่า เราจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จาก ข้อมูลทาง อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้ได้มากครับแต่ส่วนข้อมูลที่ถูกเอาไปนั้นเราจะไม่ทราบว่ามีส่วนไหนเอาไปบ้างเนื่องจาก ถามจากข้างตึกเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือคือเขาบอกมีรถเนี่ยมาตั้งแต่คืนวันอาทิตย์มีรถตู้อันผาดมาขนนะครับเพราะในเนี้ยนอกจากตัว บอสแลบแล้วเนี่ยเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของพนักงานเพราะมีหลาย ชั้น3นี้มีที่ตั้งหลายโต๊ะมากนะครับแต่ละโต๊ะก็จะมี
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจวันอาทิตย์เนี่ยก่อน DSI จะลงคุณผู้ชมฮะคำถามคือขนอะไรออกไปเนี่ยนะฮะแต่อย่างนี้ถามว่าตำรวจเขายึดอะไรกลับมาได้บ้างคือเอาจริงก็ต้องยอมรับว่าเป็นการร่วมมือของทั้งตำรวจ
อืม
DSI ด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ปปง.เพื่อสืบทราบเส้นทางการฟอกเงิน
ค่ะ
ต้องดูภาพนี้ฮะเมื่อคืนนี้ภาพสำคัญเปิดภาพจาก กล้อง ของทางผู้สื่อข่าวขึ้นมาหน่อยตำรวจเข้าไปยึดลังนาฬิกามาได้
อืม
แล้วตอนแรกคนก็สงสัยว่านาฬิกาล็อตเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันคือนาฬิกาล็อตของใครกันแน่
อืม
เป็นนาฬิกาของบอสกันหรือไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ฮะมันจะแวบเดียวเท่านั้นหยุดภาพทันไหมประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะนาฬิกาเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในกล่องถ้าดูเนี่ย1
เออ
2 3 4 5กล่องนี้น่าจะ10เรือนแล้วกล่องล่างน่าจะอีกเป็น10เรือนคือคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคืออย่างนี้ลองเปิดภาพคุณกันตอนสวมใส่นาฬิกาหน่อยก็ได้
อืม
เพจต่างๆที่เมื่อวานนี้เราประมวลให้ดูเรื่องของนาฬิกาเพราะเราคงจำได้คุณกันเองเนี่ย
ค่ะ
มีการสวมใส่นาฬิกาเนี่ยเยอะมาก
อืม
มูลค่าคร่าวๆคือ160 ล้าน เพจนาฬิกา ประเด็นก็คือ ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วนาฬิกาเนี่ยที่มีการยึดกันมาเนี่ยมันใช่นาฬิกาของกันกันตถาวรหรือไม่ คุณผู้ชมครับอันนี้ยังไม่ฟันธงเพราะเข้าใจว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องมีการ
ค่ะ
แถลง โดยเบื้องต้นการยึดนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเห็นบอกมูลค่าเยอะมากแต่ ยังไม่ฟันธงดีกว่าว่าใช่ของกันไหมเพราะว่าอะไรตอนที่เขาเอาล็อตนาฬิกากล่องนี้มาเนี่ยมูลค่าน่าจะมโหฬารเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นนาฬิกาของกันจริงมันก็ไม่ต่ำกว่า160 ล้านแต่จะใช่หรือไม่ขอไม่ฟันธงเพราะผมจะต้องรอเขาแถลงแต่ที่สำคัญเปิดนาฬิกาค้างเอาไว้นะภาพที่คนหิ้วกล่องมาลองดูอีกภาพหนึ่งเพราะก่อนจะหิ้วกล่องนาฬิกามามันมีบอสตัวสำคัญซึ่งเป็นบอสไฮโซฮะเดินทางมาเมื่อคืนนี้ ภาพกล่องนาฬิกาเปิดค้างเอาไว้สิครับ ภาพกล่องนาฬิกาเมื่อกี้นี้ ที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
เขามาไล่เรียกกับกล่องนาฬิกา ก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะใช่ของบอสโซดาหรือไม่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอสโซดาหน้าตาเป็นยังไงเอาลองขึ้นหน้าให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
เพราะว่าวันนี้บอสโซดาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบอสที่สวยมากเธอนั่งรถคันที่3ก่อนจะไปศาล คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือจริงๆไอ้ล็อตนาฬิกาล็อตเนี้ยมันไม่ใช่ของกันหรอกมันน่าจะเป็นของบอสโซดาหรือไม่ นี่ฮะรถคันที่3วันนี้เขามี4คันถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่รถแลมโบแล้วนะฮะวันนี้จะเป็นรถเรือนจำแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนสถานะนิดนึงบอสโซดามาพร้อมกับกล่องนาฬิกา
ตอนตีหนึ่ง
นี่ฮะเพราะมาแบบดึกมาก
อืม
คุณผู้ชมฮะ อ่ะกลับมาตรงนี้เปราะที่1เปราะที่2เราประมวลก่อนว่าเขายึดอะไรกลับมาได้บ้างน่าสนใจคือเมื่อคืนนี้รายการจบไปแล้วแต่สิ่งที่ยึดกลับมาได้เซิร์ฟเวอร์กล้องฮะ วันนี้ไป2ตึก เมื่อคืนเขาก็ไปที่สำนักงาน
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์กล้อง อันเนี้ยเราก็คงไม่ฟันธงดีกว่าแต่น่าจะมาจากอาคารใดสักแห่งหนึ่งถามว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องมีความสำคัญยังไงถ้าคุณผู้ชมจำได้
อืม
พอเนี่ยเขาเคยให้ข้อมูลอย่างหนึ่งเอาไว้ในรายการพี่หนุ่มกรรชัย ว่า ถ้าสงสัยเรื่องยอดสินค้าให้ไปดูกล้องวงจรปิดจากบริษัทซึ่งตอนนั้นมันเป็นโกดังแต่ตำรวจก็ถอดมาแล้วเลยไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์เมื่อคืนนี้มันจะใช่เซิร์ฟเวอร์โกดังหรือมันมาจากสำนักงานไหนเพราะทั้งหมดเมื่อคืนนี้เขาไปล็อกจับตัวทั้งหมดมา17คนเข้าใจว่าตำรวจคงกำลังจะเช็คว่าก่อนจะโดนจับแต่ละคนแต่ละจุดเคลื่อนย้ายอะไรออกไปบ้างทั้งหมดนี้จึงเป็นหลักฐานที่ตำรวจพยายามจะหาเอากลับมาคืนผู้เสียหายอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมตำรวจว่าก็ถือว่าไว